นั่นนี่ มีอีโต้แล้วหน้าบ้านแม่เฒ่า
ทีนี้ได้ชีวิตเลย เค้กไม่เคยกินได้ จ้า
ใส่เครื่องต้มยำไปก่อน ใส่กับน้ำเปล่าก่อนนะ พอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไป ใส่น้ำที่กรอง น้ำที่สด ไม่หาญเซอ กลัวบูด หลาดอยู่ไกลจากบ้านมา ใส่ขี้มิ้น พอคลักแล้วถึงใส่ขี้มิ้น
น้ำพริกก็นาน
ทีนี้ก็ปรุงรสตามใจชอบ ชอบเค็ม ชอบหวาน ชอบพรือก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่หอมใหญ่ หอมใหญ่ใส่พอแค่จะปรุงแล้วค่ะ
นี่แหละที่ไก่ มันแกงส้มก็อร่อย
มาเช็คเนื้อไก่กันว่าเปื่อยยัง ได้ปลง มาชิมกันว่าพันพรือรสชาติ